ผู้รู้ครับ เพราะว่าพี่เขาอยู่ที่วัด น่าจะรู้แบบ ความหมาย ผมก็รู้จักช่อง YouTube แล้วก็ตามมานี่แหละครับ ครั้งที่ 4 แล้ว
คือพูดตามหลวงพ่อพูดอ่ะพูดแต่ภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ยถ้าเราฟังแล้วจะเข้าใจง่ายเนี่ยเช่นว่า คำว่าพระอรหังเนี่ย จี้กงเนี่ย คือเท่าที่คนรู้คือท่านเหนือโลกอยู่แล้ว แล้ว พระอรหังไม่ใช่นอหนูต่อเต่ากอะไรเป็นพระอรหันต์นะแต่
เขียนคนละอย่าง
อืม
อรหังคืององู พระอรหังพุทโธองค์ที่สองเนี่ยคือหลวงพ่อแดง อย่างนั้นสององค์เนี่ยพระที่อุบัติมาในโลกสององค์เนี่ย ใช้ พระหลังเนี่ยแค่มีสององค์
ใช่
คือองค์ที่หนึ่งคือพระอรหังจี้กง องค์ที่สองเนี่ย พระอรหังพุทโธงั้นพระอรหังพุทโธเนี่ยท่านคือหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงนี่แหละอรหังพุทโธ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าพระอรหังจี้กงที่เหนือโลกอ่ะ งั้นเราก็ไม่ผิดหรอกที่หลวงพ่อแดงท่านจะทรงอภิญญาเหนือโลกเหมือนกัน และหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นพระที่เมตตาสูงอย่างเมื่อเช้าที่ YouTube ไปเห็นท่านเนี่ย
ใช่ฮะ
ท่านจะไม่ให้ใครมาติดตาม ไม่ให้ใครมากีดกัน เมตตาทุกระดับชั้น เมตตาทุกระดับชั้นใครมาก็เข้ากราบท่านได้ ไม่เคย
ไม่ถือยศถือศักดิ์
ไม่เลือกเอายศศักดิ์
คนร่ำคนรวยนายพงนายพงนายพันเจอเสมอภาค หลวงพ่อแดงจะให้หลักความยุติธรรมคือหลักให้ความเสมอภาคเมตตาทุกคน
อ๋อ
งั้นเนี่ย เราเข้ามาในดินแดนนี้เราก็จะเห็น
มันเสมอกัน
เสมอกัน ความ ให้ความยุติธรรมเสมอภาคกันหมดไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะ และก็ให้ความเมตตาทุกคน เมตตาทุกคน
แต่ผมเก่งๆสั่นๆนะ ที่เจอเมื่อเช้า ไม่กล้าถามเลย
คือถ้าเมตตาเราเจอพระระดับครูบาอาจารย์ใหญ่เงี้ยเราจะเข้าไปถึงอย่างนั้นหรอก
<laughs> ใช่
เราจะเข้าไม่ถึงอย่างนั้น
เป็นสั่นๆไงไม่รู้
ทีนี้มีคำพูดหนึ่งเนี่ยที่กล่าวไว้เมื่อสัก7 เดือนที่แล้ว
ครับ
มีลูกศิษย์หลวงปู่ชา มีลูกศิษย์หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง มา ขอกราบหลวงพ่อแล้วบอกขอถ่ายรูปกับหลวงพ่อหน่อย หลวงพ่อบอกทำไม อยากจะถ่าย น้าสองคนเขาบอกว่าพ่อผมเนี่ยอยู่กับหลวงปู่ชามาเลย หลวงปู่ชาก็นั่งเหมือนหลวงพ่อแดงนี่แหละ เมตตาหมด พบตรงไหนก็พบ แต่วันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ชาเปลี่ยนไป
อืม
วันหนึ่งหลวงปู่ชาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไปเมื่อชนชั้นสูงเข้ามาแล้วเนี่ย ทีเนี้ย จะเปลี่ยนไป เขาขอถ่ายรูปกับหลวงพ่อแดงไว้เป็นที่ระลึกก่อน เพราะเขารู้วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย เมื่อชนชั้นสูงเข้ามาวัดภูม่านฟ้าเนี่ย การจะพบ หลวงพ่อเนี่ย ก็อาจจะพบยาก
ยาก
เขาก็เลยขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อน แต่จริงๆอ่ะ หลวงพ่อเนี่ย
ลงมาทุกวัน
เราเข้าใจถ้ามานานท่านไม่เคย คือท่านจะให้ความเมตตาทุกคน
ถ้ามาเจอจังหวะอย่างเมื่อเช้าก็ได้เนาะแต่เวลาท่านเดินนี่ผมไม่กล้าเดินตามแล้ว
คือ ท่านจะอย่าง
เพราะว่า
คือท่านจะมาแบบ อย่างนี้คือมาเป็นทางการ
ครับ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อื
ช่อง YouTube
ม
อยากจะเก็บรายละเอียด เขาจะมาเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านก็เมตตามาสงเคราะห์ญาติโยมอยากจะพบอย่างยายมา อย่างยายยังอยู่ใกล้เขาเดินทางมาทั่วประเทศ ตื่นเช้ามาเมื่อวานนี้8 โมงเช้ากำแพงเพชรมาแล้ว
<laughs>
เพราะต้องมาค้างคืนชุดหนึ่งมาค้างคืนก่อน
ค่อยจะ
บางชุดเย็น อย่ามาคือไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าก็ดีเยอะพระคุณเจ้าเยอะมาก แล้วก็พาลูกหลานพาญาติโยมพาลูกศิษย์ของท่านมากราบเพราะว่าหนึ่ง วัดภูม่านฟ้าเนี่ย ครบองค์ประกอบทุกอย่าง ที่ตามที่หลวงพ่อพูด หนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเนี่ย เกศาพระพุทธเจ้าบรรจุที่นี่ อันนี้คือสุขสูงสุดแล้ว และพระพุทธเจ้าสามพระองค์ก็บรรจุมาแล้วสามพระองค์
A3นี่คืออะไรนะพี่
เกศาคือเส้นผม
โอเจสา
เกศาพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรจุที่เนี่ยสี่พระองค์แล้วนะ
เหรอ
ใต้พระมหาเจดีย์องค์ลึกลงไปเนี่ยมีเจดีย์บรรจุแล้วสามองค์ เกศาพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สาม แล้วหลวงพ่อแดงเนี่ยมาบรรจุเกศาธาตุองค์ที่สี่ จากเมืองบาดาลหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว โอ้ยโชคดีจังเลยพวกคุณยาย